โอเคครับแบนเป็นไงบ้างครับแบนติดมีชื่อติดทีมชาติ 2 ชุดติดต่อเลยทั้ง U20 แล้วก็ครั้งนี้มา U23 เลย
อ๋อ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเล่นกับชุด U23 ครับ
โอเครู้จักใครเป็นพิเศษไหมครับในแคมป์นี้
ก็รู้จักเยอะอยู่ครับพวกพี่โฟพี่พีมชุด ที่ เดิมๆครับที่ตอนไปเล่นที่อินโดครับ
แล้วก็เหมือนในอดีตตัวของแบรนด์เองก็เคยติดใน U23 มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
คิดว่ากลับมาครั้งนี้จะมีความยากง่ายอย่างไรบ้างครับน้อง
ก็ ยากง่ายก็ พยายามปรับตัว ให้เข้ากับทีมครับผม
ครับแล้วก็การไปเล่นโดฮาครับครั้งนี้ครับ รู้สึกไงบ้างคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็คาดหวังให้ทำผลงานให้ดีที่สุดครับผม
มีอะไรอยากฝากถึงแฟนบอลไทยหน่อยไหมครับ
ก็ ขอเชิญแฟนบอลชาวไทยมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ